สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอฮานอยพิเศษนะครับฮานอยพิเศษของวันที่ หก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะฮานอยพิเศษก็คือเลขจากประเทศเวียดนามนะครับจะมีให้ชมทุกๆวันทุกๆวันนะครับวันนี้ก็เป็นวันพฤหัสบดีนะครับ สีส้มสีส้มนำโชคนำสิ่งดีๆมาทุกท่านนะครับฮานอยพิเศษนี้ออกเวลา ห้าโมงเย็นนะครับของทุกวันทุกวันนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอแทนคำขอบคุณทุกๆท่านนะครับให้ท่าน ชมนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับกดติดตามกดติดใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ครับตามนี้เลยนะครับ ครับ โอเคจดเลยนะครับจดเลยนะครับศูนย์กับหนึ่งนะเน้นที่หนึ่งนะครับหนึ่งสองสองหนึ่ง หนึ่งสามสามหนึ่ง หนึ่งสี่สี่หนึ่ง หนึ่งห้าห้าหนึ่ง หนึ่งห้าห้าหนึ่ง หนึ่งหกหกหนึ่ง หนึ่งหกหกหนึ่งนะครับ ศูนย์สองสองศูนย์ ศูนย์สามสามศูนย์ ศูนย์สี่สี่ศูนย์ ศูนย์ห้าห้าศูนย์ ศูนย์หกหกศูนย์ครับ ชุดวินก็ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะ อ่าเอาสองสามสี่ห้าหกเป็นตัวตั้งนะครับแล้วก็ศูนย์หนึ่ง หนึ่งนะครับหนึ่ง สองสามสี่ห้าหกนะครับถ้าศูนย์ก็ศูนย์สองสามสี่ห้าหกนะครับ อย่าลืมเบิ้ลนะครับมันชอบเบิ้ลนะ อ่าหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์นะครับเบิ้ลนะหรือไม่งั้นก็สี่สี่ห้าห้านะสี่สี่ห้าห้าถ้าเกิดมันเบิ้ลเรานะครับ ตอนนี้นะ ขอขอบคุณมากมากนะครับส่วนชอบก็นำไปใช้นะ อ่ะจัดไปจัดไป ครับตามนี้เลยนะครับขอบพระคุณมากๆนะครับครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ